อะไร แล้วนี่อะไรนะ อันนี้
น้ำ
อ๋อ
ไป
อ๋อ นี่ทาเล็บเหรอคะ ทาเล็บ ทาอะไรยายเนาะ โอ้ยทาอะไรคะนี่ ทา โอ้ยทาแก้ม โอ้ย ไหนไหนไหนเอาปากเอาปากเลือกตากันเนี่ย
ไม่ไม่
อ่ะฮะ เออ <laughs> ตกใจมาเด้อขวัญเอ้ยล่ะตกใจ ก็เฮ็ดแห้งเนาะก็เจ็บปากกูตลอด อืม อืม อืมตกใจหมดเลยมาเด้อขวัญเอ้ยมาเด้อขวัญเอ้ยขวัญนี่หล่ะอยู่ไสเนาะขวัญนี่หล่ะอยู่ไสอยู่ทงอยู่ทาอยู่ไห้หัวไห้ไปนะกลับขึ้นมาหาหล่ะเด้อมากรุงเทพเด้อ อืม อืม เป่าผมให้แน่ คุย ยายเป่าผมก็เด้อยายสระผม เอาเป่า เออเป่าผมให้ก็เด้อพะนะพี่น้อง เอาเป่าเป่าเป่าให้ข่อยเนี่ย เป่าผมให้หน่อย ได้ไหม เปิดไหม เปิดตรงนี้ เป่า เฮ้ยอันแอล
กูก็แต่งตัวเหมือนกันนะ
เอาเอาเดี๋ยวพึ่งนะ เอาคนหนึ่งวีเอาคนหนึ่งวีเอาคนหนึ่งวีค่ะคนหนึ่งเป็นคนหวีคนหนึ่งคนเป่าค่ะเดี๋ยวอย่าพึ่งค่ะอย่าพึ่งแย่งกันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันมีมันมีสองหัวเดี๋ยวตกลงกันก่อนมาตกลง คนหนึ่งเป็นคนหวี
ไปเอากับอาร์ตอันนึงลูกไปเอากับอาร์ตอันนึงข้างบนไปเอามาเป่าให้ยายมันเหมือนกัน
เอาหวีมาให้ก่อนได้ไหม
ให้อาร์ตเอาให้นะเอาไดร์เป่าผมให้หน่อยไว้อย่างนี้
เอาหวีให้ก่อนได้ไหมคะโยนลงมาเลยค่ะไม่เป็นไรค่ะอนุญาตค่ะ โอ้โห เอาไปเป้าเจ้าของถูกไหมสร้างไหม น่ะพูดอ่ะ ที่แหงนี่แค่ที่ผมลูกค้า สร้างแค่ไหนเป็นสั่น <laughs> จ้า <laughs> สร้างขอดาวให้นะ สร้างสร้างขอดาวให้ก่อน ไหนไหนทำยังไงขอดาวสวัสดีจ้าด้วย ขอดาวขอดาวก่อน ขอดาวจ้า เออ ถ้าได้ได้ดาวได้ดวงนะศูนย์มองกล้อง อ้าวเป้าให้แม่ เป้าให้แม่ท้อ
โอ้ยนี่ถือแข้งนะเถอะ
อาเห็นน้องบ่ล่ะ
แล้วหลังสไลด์ในพวกนี้สไลด์จะมีว่ากันแต่ให้อยู่
สวัสดีสองพันท่านค่ะ มาแล้วดาวหนึ่งร้อยดวงจากคุณยายไหนเนาะ คุณย่าแตน ย่าเจ้าไรสดเพราะสมือช่องเจ้า
ไม่ได้เลย
มันไรว่าไรเลยค่ะ
โอ้ยไม่ได้เลยต้อง
ขอบคุณค่ะ น่ารักที่สุดเลย
เอาเสียบอีกอันหนึ่ง
แย่เลยค่ะ
แต่ละคน
เออใจก็ต้องได้สองอันเฮ็ดหยังก็ต้องเฮ็ดสองอย่างพี่น้องเดียวเนี่ย ธรรมดาเด้ ลูกแฝด
เอา
เอาเป้าเข้าไปบัดนี้ เอา เอาเป้าเอาหวีพร้อม หากล่องกัน เอา เออ โอ้ผู้หนึ่งมีหอดหวีเจ้าว่ามีหวีบ่ยาย <laughs> โอ้ผู้ดังสร้างไหม ผู้มีสองหูผู้ดังสร้างไหม โอ้มีปากกันเดียวโอ้มีตาสองหน่วย <laughs> จ้า
แม่
โอ้แม่จ๋าแม่อยู่ไหนอะลูก
ยังไม่ลงมาเลย
เฮ้ยเออล้มทางกัน <laughs> ตะจี้เออล้มทางกัน
นี่จะพัดดึงผมมาก
อุ้ยทำไมจ้ะ ทำไมดีจะข่อยไปอ่ะ เจ้าอย่ายิสาข่อยเด้อพี่น้อง
อืมเป่าเป่าให้
<laughs> แต่มีช่างประจำตัวสองคน
เอาหัวยายเออแล้วก็หวีหวีหวีเออ
หวีไว้ผู้เดียวเนี่ยในห้องน้ำ
เออเดี๋ยวมันน่าจะใช่
เออตามาหวีผมค่ะ อาจารย์มาหวีผมค่ะมาเสริมสวยค่ะ
นี่แม่
อะไร เออเออ
โอ้
เอาเนี่ยเอา
เนี่ยพี่พลอยพี่เพชร จ้าก่อน จ้า เอานี้ค่ะ อ่า พออันนี้เสร็จก็จะเป็นวิธีแต่งหน้านะคะ
คุณคุณปินปินดีปินดีดี
ตอนนี้เป่าอยู่นะคะ
มาตื่นมันตื่นเลย
แต่พี่ลิลันเข้ามากินข้าวเร็ว
เกิดมาเป็นเรื่องเป็นที่ติดตามเข้า
ข้าวเอาเรียกก่อน พี่มากินข้าว พี่รันมากินข้าว เออเออไม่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 มันสายไฟไม่ถึง เออให้พี่มาเอาพี่มาพี่มาพี่มาอ่าเป่าไหมเป่าไหม
สวยไหมคะ
แหงยี่ดีอะเป่าไปเป่ามาก็ได้
แน่นอน
มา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 เป่ามาเป่ามาเป่าเร็วเร็ว ได้ดาวร้อยเก้าสิบห้าดวงแล้ว ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ บอกพี่ยายหน่อย เอ๊ะ
อะไรคนคนสุดท้ายเหรอ
ขอครับ
มันก็เป็นมันเก่าเรื่อง
เออหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า อะไรอะลูก ฮะ
นั่นเป็นประเด็น
เอาเอาไปเอามาผมไปใส่มาให้ยายเป่าเองใช่ไหม ไหนเอาพี่นิรันดร์เออไปไปไป ไปแล้วเหรอคะ พัดลมเป่าไม่ได้ค่ะ
ตอนนั้นมองไม่ได้
เรื่อยแหละ
หนูหาเสร็จหรือยังแม่
มันไม่ได้ที่ไปจับเป็นเป็นของที่
เสร็จหรือยัง
อะไร
ช่างเสร็จหรือยังช่าง
ฮะ
ไม่ได้เป็นแบบเสียอยู่ไปเสียแล้ว
อะไร
แล้วก็มีเรื่องหลายเสียให้อยู่กัน
อะไร
ไอ้ที่ไปเฮ็ดเองอยู่กันนั่น
เหรอ อืม เห็นมันเก่าเลย
นี่มันคือนะ
เว้ย เป็นจังหวัดตัว เป็นจังหวัดตัว
ไปเอาครีมมาแต่งหน้าให้ยายหน่อยไป
เป็นจังหวัดตัว
เอาครีมมาทาหน้าให้ยายหน่อย เอาครีมทาผิวด้วยนะคะ
เอ๊ะ
ใช่ละไปใช่ละ
เรื่องว่า
ฮักคอฮักคอไอ้เจง
สามสี่ข้าวเดียวเขาสองพันนะ
นั่นข้าวเดียวเขาก็ไปแล้วเห็นปะ
แต่ว่าเมื่อก่อนเพื่อน
เด็กน้อยเนาะภาษาเด็กน้อยเนาะ
ว่าอยู่กันแต่ไม่ใจคือแต่เรื่องที่ว่าเนี่ย
โอนไปเรียนย่างอื่นหรอ
เนี่ยที่เดียวที่ก็
เป้าสองโตพร้อมกันสิบัดนี้คอย
เอาเลยแต่คือว่าไม่เหมือนโทรศัพท์เลย แล้วโทรศัพท์เออไปก่อนโทรศัพท์แต่ว่าไม่จับแต่ว่าเราแต่ว่าแต่ว่าแต่ว่าไม่ใส่แต่ว่าไม่ได้ไปก่อน ไม่ได้
ดูยายดูยาย
นี่คืออยู่ที่
ไม่มีคนเป่าให้แล้วอ่ะทำเองเลย เอา เอาไปไปไป ไอ้ไปไปไป
แล้วเขาก็เห็นเขาปลูกที่บันดอนจะนั่งเขาก็จะมาไม่เห็นบ้านจากการเด็กจริง
เออ
คุณเป็นคนที่ให้ฉันนำเข้ามานะครับก็จะติดเทียบแบบ
คือคือกันแท้สองอันนี่ไหม
ก็เหลือกันด้วย
คนนี้หอเดียวกันคนนี้หอ ยีนแดงกับคนนี้หอ
บัวของแท้มันไม่จองมือมือแรกสี่เล่นตอนนั้น
ฮะของแท้ของปลอมบ่ บอกคือคือกันเยอะ
มันใส่ไฟก็หูเดี๋ยวน่าพูดถึงว่า
เอาของแท้คือดังคอยเห็นมั้งกันนะ
อะไร
นี่ต้องไปที่ที่หัวเลย
เนี่ย
แม่
เอากินเลยมั้ย ใครสวยยกมือขึ้น
เออ
ออกได้แล้ว โอ้เก่งมากค่ะ
เฮ้ยมันไม่อยากกินเลย จะตังไปเหรอ มึงล่ะ
บึ้ง
ไม่อาจ
โอ้กระเป๋า
เพียงไว้จะขอเจ๊เจ๊เป็นคนไม่กิน
แต่เป็นเรื่องที่แบบเล่นไหลก็คือเอ้ยแบบอะไร เอาอีหลีให้ไม่ฟังเลยผม
อีหลีเฮ็ดแค่กันก็ได้
ออกให้ยายหน่อยยุ้ยให้ยายหน่อย
มาคือบักเดีย
เออเออเดี๋ยวอีกคนก็ถูกกันบ้างเลย
งามใส่
เป่าก่อนยังไม่เปิดเลยค่ะ
กับเพื่อน
มันจะรุนแรงเนาะ
ตรงนี้ค่ะ
กับเพื่อนหน่อยเขาหูกันตั้งแต่หน่อยอยู่เนาะ
รุนแรงมาลองดูเนาะ เออ เอาไปเรียกที่ดูเราเลย
มันไปที่ใส่เดียวเลย
ไปแล้วค่ะ
ไปที่ใส่
มันแล้วค่ะกับมี
ไม่ใช่ เสียสาย
ต้องลองแก้แต่ละเขาจะเป็นเฮลซี่มา
แต่ที่แค่ตัวนี่
สร้างเสริมสวยผู้ใดบุเวลา
ร้อยหกสิบ หัวละ
ใส่
เวลาเห็ดเอกสิเคาะเอียงกันสิไหม
นี่ ก็เลยว่าค่ะฉันคือว่าดันได้เจ็บไข่
กินไม้ก่อน
แต่ว่าเป็นประเทศขนมแต่มาเกี่ยวกันนั่นแหละ เนี่ยมันดี
ขอบคุณค่ะ
มันเข้าไปเนี่ย ก็ปรุงรวน
เพราะว่าน้ำเขาแค่แต่เห็นเขาปลูกที่บ้านดอนจะนั่ง
สิบโลสิ น้ำไข่มดแดงวันนี้ก็มีนำเข้านะ ที่พูดจากลาวจากเขมร
มันเรื่องมันเรื่อง
น้องเพชรทำไม่เรียบร้อยเลย งานไม่เสร็จเลยไปละ
มึงตอนเงินเจ้าของใช่ไหม
เป่าผมไม่แห้งเลยไปแล้วช่างอะไรเนี่ยไม่จ่ายตังค์นะเนี่ย
เบิ้งเบิ้งเบิ้ง ยายก็เบิ้งเป่าให้เจ้าของ เอาเป่าตัวเองสิเอาให้ตัวเองเอาให้ตัวเอง เพิ่นมาเอ้ยสวยไหมผมสวยไหมโอ้ผมสวยเนี่ยเรียนแบบใหญ่ โอ้ เจ้าจ้า
เออน่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวตอนแหลแห้ง
เออ
สวยจัง
ไม่อยากจะเบงปากแต่จะไม่เบงปากเพื่อน
ใส่เพชรสำนัก บอกเราอย่าคือตาหลาย
จะคือคนที่โตนะ
มาติดติดมาติดเป็นนา
จะคือคนที่โตนที่โตน
มันดูเป็นหน้าแต่ด้วย ก็เลยที่แต่ว่าเป็นยังไงบอกคนก่อน
ที่แรกคนที่โตนหลายเรื่องโตนเขาเยอะหลายกินเยอะ
กี่โมงแล้วนี่
ที่ว่า
สี่โมงสองนาที
เดี๋ยวมึง
ที่มันไปทาง
จะไปไหนลูกคุณจะไปไหน
ถ้าที่ไหนสีลูก
คุณจะไปดู คุณจะทำดีล่ะ
เสร็จแล้วค่ะ แห้งแล้วค่ะ
เชื่อปะ ไม่ดี
ไม่ไม่
มันครบที่พูด
ไม่ไปลุงวิทย์เอา
ลงไปเดี๋ยวนี้ ลงไป ไป
วิเอามาใหม่
ลงไปเลย
จวนเขาเห็นเกิดส่วนสูงแบบใด
บอก นี่ฉันคือตัวสูงกว่าเดิม
เฮ้ยสื่อเกิดส่วนสูงมาใส่หุ่น
นะ
แต่งหน้าแล้ว
เกือบเสีย
อันของอื่นเนี่ยอันนี้ก็
มามา
เป็นข้างเดียวหรือสอง สองไหมสองหรือข้างเดียว
ยัง
เป็นอ่ะ
กำลังเป็นคานี้
นี่ว่ากินลงมาข้างตามเลย
เอาซื้อยาหยอดไหม
คือ แต่ก็เสียตาหรือคันตา
มันคัน มันจะคันก่อน
มันเรียงเนาะ
อืม
เออเขาสิเห็นอยู่หรอกเอามาใส่อย่างในเฮียนนี่
งามหลาย สวรรค์หลาย
ผมว่าอะไรมาเจ็ดสิบได้ส่วนสูง
พอคันแล้วมันก็จะเป็นแสบเป็นเคือง
ว่านั้น ไปเบิ่งแหวนเพชรเบิ่งเท่าไรก็บ่ตี
อืม
เอาน้องเฒ่าจักบาทเพิ่นว่า
ถามแล้วเสีย
เออ
ไม่เรียนบาจากคือกันเขาไปเบิ่งแล้วเป็นทีมของเหมือนกัน
ใส่น้ำฝนต้น ขี้ตุ่ม
ถือกระเป๋าไปหลายดอกไปฮอดร้านแหวนเพชร บ้างใส่เพิ่นแหวนตาเพิ่น เออโอ้ย
งามเนาะ เลือกคือวันจันทร์เนี่ย
เฒ่าแล้วก็บ่นะ
มุกเจ้าไปรถมุกเจ้าเองเลย บ่ไปน้ำมูบ่
มื้อนี้ ขันมูเจ้าว่าไปขันมูเจ้าไปก็สิเอาไปขันมูเจ้าว่าไปก็สิบ่เอาไป
อ๋อ
หมายถึงว่าไปบ่นี่
บ่ทันได้รู้เป็นไปถามแม่เจ้า
ถามอรดีเบิ่งก็ได้
โทรถามก็ได้ตัว
เอออรดีออกมาแล้วบ่เนี่ย
แม่ไปบ่น้ำลูกไป ให้แม่ไปน้ำ
เออมันสีแดง
เจ้าขึ้นไปถูกจะได้ไฟออกไป
สี่โมงแล้ว
โอ้
ขึ้นไปถามเราค่ะเจ้าคันเอาเด็กหน่อยไปข่อยสิไป
เอ๊ะ
แต่ข่อยคันบ่เอาเด็กหน่อยไปข่อยสิไปน้ำหมู่เจ้า ข่อยแม่นบ่วะ
โอ้ เออถือรถ
เออเออ
อ๋อมึงเจ้าอยู่เฮียน <laughs> เจ้าก็ต้องขี่รถมึงเจ้า เดี๋ยวนะสักครู่ <laughs> งงบ่พี่น้อง ไอ้ข่อย
เราไปถามเลยหมายถึงมาจากบ่ออะไรก็คือเขาก็ออกไป พอพี่มดติเขามาพีนบ่
พี่มดไม่ได้มา พี่มดเอ่อลาวันนี้พี่มดไปเลี้ยงฉลองลูก ลูกได้เกรดสี่จุดศูนย์มห้า
เอาแล้วเข้าไปไง คันไง
แต่ว่าถ้าสมมติว่า
หรือว่าเอาไปคะแนน
สมมติว่าแม่เออเด็กหน่อยบ่ได้ไปเอาไปคันเดียวกับเหมือนกัน
ไม่ได้ทำค่ะ
แมน
กับเฮาเก่ารถเฮาไปอีนั้นในนัดไปนำเฮาก็ได้
ไม่ได้ทำสีผมทำตั้งแต่งวดที่แล้วค่ะ จวงเจ้าจะเฮ็ดอีหยังกับกล่องข่อยเด้อข่อยว่างไว้นี่เด้อ
เฮ้ยคันสิเว้าคืนคนแน่ละลายนี่แต่ก็สดได้นี่แต่
ดีดีโทรศัพท์ข่อย
ว่าที่บอกพื้นที่สินใจอยู่นะให้ให้เดี๋ยวยังมือดังเอง
โทรศัพท์ข่อยมันบอกคือคนบ่ได้
กระเป๋าแม่วะ
ได้
เป็นไฟ
ข่อย ไม่เป็นของแม่ของผู้ใด ได้ผู้แม่ไปน้ำเขาเนี่ย แอน ออรดี บอย ฮะ โอ้ไม่ให้พวกแม่ไปด้วยไหมหรือว่ายังไง โอเค
กูซี
โอเค
มันอ่านมาเกียหรือว่ากูซี กูซี
ลืมหมดสิบลืมหมดสิบ
บ่ไป
โอ้ไม่ได้ไป
บ่ไปห้องออกไปก่อนนะ
แต่ว่าแอนเข้าห้องน้ำอยู่บ่อยบ้าน เห็นเพิ่นว่าแม่บ่ได้ละแม่ว่าซั่น ก็เลย จังซั่นล่ะ
กระลูก
No
บ่ไป
เออบอกไปแล้วสมมติเธอเอาไปเอาไปคันเดียวได้จวบ เหมือนกันบ่
หรือ
เออ
กินออกไปก่อนไม่ได้คำ
จะเอาแต่ชุดหล่นลูก
รถติดอันนี้
รถจะขั้น เจ้าเสื้อขาว
เดี๋ยวนี้เดี๋ยว
ไปพายเบิ่งอีหยังพี่น้อง
ไปสุดล่างก่อน
เฮ้ยโอ้สูงสูงอะนะ
เขาใส่ยังไงเป็น
ใช่ ป้าดพี่น้อง เนี่ย เปิดคือสูงแท้เอ้า ป้าด เปิดมันมีครูหน่อยวะ
นี่แหละเนาะ
ที่
ไฟว่าสิซื้อมาให้เจ้าก็มีแสนคุณละกูหมายถึงว่าบ่แม่นรุ่นนี้แต่ว่ามันหังบ่ฮู้เบอร์เกิด
เนาะ เออถ้าว่าสูงสิเห็นบ่ เออเกือบกระเทยพี่น้อง อืม พ่น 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 น่ะ พ่นน่ะ เอ้ยขับเป็นบ่น้อเนาะ เอ้ย ซีขอไข่ถอฐานหกแปดเจ็ดสามกรุงเทพมหานคร ฮะ ผมว่าเขาถือไปแล้วถือไปแล้ว ลูกไปก่อน
ว่าบ่ได้ไป
สตาร์ทแล้วทีนี่
ตามแล้ว
นั่งงงรถกัน แม่ ป้าเธอ เอ้ยนั่งก่อนเถอะเอ้ยเจิมก่อนกันหมูกันนะพี่น้องเอ้ย ป้าด อาจจะใช้ เป็นหายแท้ดูดู นี่เอาบ่มีอย่างหลายอย่างตัวเดียว รถคันนี้ไหม เอาบอกมันคือเป็นสิ บอกมันคือห่าง โอ้ย ถ้าว่ากวางที่จะละข้างในไหม อืมให้หมอนสองหน่วยนี่นะ โอ้มันเปิดอันนี้ได้ตัวนี่ เปิดอีหลีเปิดเปิดบัตรทุนได้ เฮ้ย นั่งให้โศกให้มันลูกก่อนพี่น้องเอ้ย ไปลงปากซอยนี่แหละ ขึ้นเถอะโซเฟอร์ก็ได้ เฮ้ยเบิ่งโซเฟอร์รอเขารอข่อยมาแล้ว ต้องใส่แว่นเนี่ย
เฮ้ยรถตาแดง
<laughs> เป็นโรคตาแดงพี่น้อง เป็นรุ่นโมได้เนี่ยเขาเป็นเศร้าเบิดแล้ว ที่แรกเพิ่นก็ว่า
ตาแดงก็ต้องเป็นตาแดง
เพิ่นก็ว่าเพิ่นสิรอด
ก็ว่ามันสิรอดอีหลี
อืม เพลงจริง เพลง
บ่ เป็นจอเลย
โอ้ โอ้เนี่ย โอเคดีแท้ โปรไฟล์ใบผู้ใบขับขี่ใบขับขี่ก็ใส่ในนี่เลยตัวนี้
โปรไฟล์ผู้ขับขี่บ่แม่นใบขับขี่
โอ้ <laughs> ดีแหละแค่คำเดียวกับผิดแล้วพี่น้องไป เฮ็ดให้ ข้อมูลมันเปลี่ยนแปลงได้เลย
บ่ที่แรกตั้งท่าว่าสิมาเอาไปเพราะว่ารถอ้ายบ่ทันได้แล้วแม่นบ่ล่ะ
อืม
บัดนี้แล้วมัน เขามันได้รถพอดี
อืม
ก็เลยไปกองกันบ่มีหม้องจอดเลยบัดนี้
เอ้าง่ายยัง จอดไว้ เออเอาผ้าคลุมเอา ซื้อผ้าคลุม
มันจอดอยู่สองคันแต่มันบ่มีหม้องย่าง
บ้า
แม่นครับ
ไปอ้อมไปหันตัวอ้อมไปหันอ้อมไปหันตัวยางไม่ยางพ้นยาง จอดไว้สองคันตัว
เฮ็ดประตูอีกบ้านหนึง
คันเป็นบ้านหลังไม่ได้แล้วมันจอดได้นะ ยินดีด้วยค่ะ
ยังเพิ่นมาเบิ่งเฮาบ่
ใช้
อืม
อะไร ไม่ลอยบ่อ๋อเอองั้นหลังนั้นเรามาหาเขาดีต่อ
รับแขกไหม
รับแขกกันเด้อ
รับแขก
นั่งซะนี่แหละพี่น้อง งามแหละพี่น้องโชเฟอร์ก็รอ เงินกระทุนหอมตัวนี้ สีขาว ความขยันของเขาล่ะเนาะ กำลังตื่น ว่า
น้องคนนี้น้องมาจากไอ้นี่ไงเขาจะขอถ่ายรูปด้วย
อ๋อ ได้ค่ะ หกแปดเจ็ดสาม จะจอดของน้ำดูอะไรล่ะ เต้ <laughs> เลยบ่ล่ะคันนี้ไปติ อ๋อไม่มีคนขับ คันนี้ได้บ่ไป อ้าลงนี่แล้วเจ้า เออใครเราเขาได้ไปนั่งแล้ว
ไปไป
ฮะเอาคันขาว คันขาวใหญ่
เรากูทั้งสองขั้นเลยนะไม่ใช่แต่ไม่ใช่แต่ไม่ใช่ตัว
เอาไปยี่ติบัดดิ
เออเจ้า เจ้าถามว่าอะไรขอที่อยู่เนี่ย
<laughs> สรุปเราไปป่ะ
เอาลงไปบนนี้
ไม่มีมีเก้าร้อย
เก้าร้อยเลย มันแปดร้อย
ใคร
อ่ะ มันมีมันมีกันสองพันกันอยู่
ไป
คุณเขาคุณไปเปลี่ยนชุดหรือ
เด็ก ชุดอยู่ไหนอ่ะ
เอ้าหนูแต่เราเขาจะไปว่าไปไป อย่าบอกไปเปลี่ยนชุดเลยเอ้านะ
เด็
น้องก็ เอ้า แล่นขึ้นเลยไปเงี้ย ไปหาให้เขา
มันผิดถ้าว่าเอาคนกับกินเอาคนอย่างนี้
เออ
ไม่ใช่หรอ
คือไปเงี้ย
ขึ้นไปเปลี่ยนชุดละ โอเคจ้าพี่น้องจ๋าเดี๋ยวลงไลฟ์แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ